ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะนำเสนอนะคะคำว่านวัตกรรมนะคะท่านทราบไหมคะคำว่านวัตกรรมคืออะไรคำว่านวัตกรรมคือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะแล้วนำมาเป็นนวัตกรรมนะคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะมานำเสนอนะคะสิ่งใหม่ๆที่ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะหรือมันเป็นเรื่องใหม่นะคะท่านทราบไหมว่านะคะทางภาคอีสานนะคะเขามีอาชีพอะไรเป็นอาชีพหลักนะคะ จากการสำรวจมานะคะ ทางภาคอีสานนะคะมีการทอผ้าไหมนะคะมีการทอผ้าไหมเป็นอาชีพหลักนะคะโดยเฉพาะทางจังหวัดขอนแก่นนะคะไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินะคะหรือไม่ว่าจะเป็น ทางภาคอีสานก็คือจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นประตูที่เปิดสู่แดนอีสานนะคะ จากโปรตีนไหมนะคะสบู่จากโปรตีนไหมนี้นะคะสามารถลบริ้วรอยหมองคล้ำที่เกิดจากจุดด่างดำได้ในโปรตีนไหมนะคะจะมีผงไหมซิลิซินนะคะซึ่งเป็นตัวนวัตกรรมใหม่นะคะ ส่วนท่านที่สนใจนะคะที่จะ สั่งซื้อนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูกลุ่มของเรานะคะเชิญมาที่ 727/36 นะคะบ้านบึงทะเลนะคะตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่เองนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 086-581-0189 นะคะ ท่านก็จะได้มาชมกลุ่มของเรานะคะและได้ชมผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโปรตีนไหมนะคะว่ามีคุณสมบัติอย่างไรและเราสามารถที่จะให้ท่านนะคะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ด้วยค่ะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะที่ชมรายการนี้อยู่นะคะเข้ามาชมนะคะแล้วก็มาเลือกซื้อสินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ชาวบ้านนะคะได้ทำขึ้นนะคะโดยการต่อยอดนวัตกรรมนี้นะคะขอบคุณค่ะ